แบบไหนที่เรียกว่าเป็นการรักตัวเอง การรักตัวเองหลายๆคนก็ไม่เข้าใจว่าแบบไหนเหรอที่รักตัวเอง วันนี้ครูพูนมาขยายความให้ฟังนะคะ การรักตัวเองก็คือการยอมรับในตนเอง การเคารพในตนเองอย่างไม่มีเงื่อนไข โดยไม่เกี่ยวข้องกับปัจจัยภายนอก ไม่เกี่ยวข้องกับความสำเร็จ ไม่เกี่ยวว่าคนอื่นจะรู้สึกอย่างไรกับเรา การรักตัวเองยังหมายถึงการดูแลตัวเองในด้านจิตใจ ร่างกาย และจิตวิญญาณ การรักตนเองยังเกี่ยวข้องกับการให้เวลากับตัวเอง การอยู่กับตัวเอง การทำในสิ่งที่ตัวเองรัก และยังเกี่ยวข้องกับการมองโลกในแง่บวก มีทัศนคติที่ดี มีความรู้สึกดีๆให้กับตนเอง อย่างเช่นที่เรามอบให้กับผู้อื่น สรุปโดยรวมแล้ว การรักตนเองก็คือการให้เกียรติตัวเอง การเคารพตัวเอง และเห็นความสุขของตัวเองเป็นความสำคัญ ไม่เกี่ยวข้องกับการเห็นแก่ตัวนะคะ เราใส่ใจไปที่ความสุขของตัวเรา ทำในสิ่งที่เราทำแล้วรู้สึกมีความสุข ความสบายใจ อย่าลืมที่จะให้เวลากับตัวเองนะคะ อยู่กับตัวเอง ให้เวลาเงียบๆกับตัวเอง และรักใส่ใจตัวเอง เมื่อเรารักตัวเองแล้ว เราจะส่งคลื่นพลังงานความถี่ออกไป ผู้อื่นจะสัมผัสได้นะคะ เราปฏิบัติตัวกับตัวเองแบบไหน คนอื่นก็จะปฏิบัติกับเราอย่างที่เรารู้สึกกับตัวเอง ดังนั้น ถ้าเรารักตัวเองได้ คนอื่นก็จะรักเราเช่นเดียวกัน